Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Perfekt รูปอดีต เราก็จะมาเปลี่ยนประโยคให้อยู่ในรูปอดีตกันนะคะ มาต่อที่ข้อ 4 เลย ข้อนี้ประธานคือ Sie นะคะ ส่วน verb Perfekt ก็คือ haben gesehen เราก็เริ่มจากเปลี่ยน gesehen ให้เป็นรูปปัจจุบันก่อนนะคะ คือคำว่า sehen ทีนี้ Sie ที่เขาให้มาเนี่ยตามด้วย haben เพราะฉะนั้นเรารู้ทันทีว่าไม่เป็นทางการก็เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นใช้กริยารูปเต็มได้เลย โจทย์ข้อนี้ก็จะได้ว่า Sie sehen zusammen einen Film ต่อมาข้อ 5 ค่ะ ประธานคือ Sie verb คือ haben gegessen haben getrunken รูปปัจจุบันของ gegessen จะเป็น essen ที่แปลว่ากิน รูปปัจจุบันของ getrunken คือ trinken ที่แปลว่าดื่ม ประธานเป็น Sie นะคะ เพราะฉะนั้น verb ผันเต็มจะได้ว่า Dann essen und trinken Sie im Restaurant ใครสนใจเรียนคอร์สภาษาเยอรมันหรือหนังสือสรุปแกรมมาก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มีทดลองเรียนฟรีทดลองอ่านฟรีด้วยนะ